The heat is on, legends.
ยังไม่ค่อยคล่อง หลังๆก็โอเคเริ่มรู้แล้วว่าต้องตั้งยังไง ก็เริ่มไม่ค่อยมีปัญหา
ฝากโดดก่อน ฝากโดดหน่อย
ก็อยู่ปะล่ะ
อยู่เขากดนั่นแหละ
ปรับหน้าจอใหม่มันมันอาจจะแบบเล่นไม่ค่อยคล่องนะ
แย่งปืนศึกแย่งปืน ไม่มีสักกระบอกโดดลงแล้ว มีเหี้ยแล้ววะ
ไม่มีเลยเพื่อน
ส้นตีนส้นมือ
ช่วยด้วย
หมี ไอ้หมีเพื่อนไอ้เหี้ย
ร้อยเดี๋ยว
สวย
พี่ก๊อตอยู่ไหน
ต่อยแม่ง
เอาปืนมาปืนมามีกรอบฟ้ามีกรอบฟ้า
กองอยู่ไหนกองอยู่ไหนเอาปืนมา
ช่วยด้วยบ้านพี่
มาแล้ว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  ก๊อตอีกฝั่งหนึ่งมีก๊อตมี ก๊อตไปก๊อตปิดตูดักมันไว้ ยัดมัน เจ๋งเจ๋งนักเหรอเจ๋งนักเหรอ เจ๋งนักใช่ไหม
มาพี่
เพื่อนมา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 
ปืนมาปืนมา เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา ก็แตกก็แตก
ขอเติมก่อนได้ไหม
ล่วง
ข้างหลังมาอีก
เจอสไนไปดิเจอสไนไปเด้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ผมไม่เจอหรอก คิมยิงมาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีสุดไหลอ่ะเอาไปยัง
ไหนไหนไหน
เฮ้ยข้างบนนี่วะข้างบนหัวบนหัว
ก็ไปเก็บตรงนี้ก็ไปนะอยากรู้ว่ามีอะไร
เก็บเก็บนี้ก่อนพี่
พี่ได้ปืนแล้วพี่ได้ปืนแล้ว
สุดไรปะ
มีสุดเฮฟวี่อ่ะ
แจม เดี๋ยวพี่ไม่ได้ใช้ปะ
เนี่ยบนหัวเนี่ยนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ผมใช้ไปเลย
ข้างบนเกาะแตกข้างบนเกาะแตก
ปั๊มแป๊บปั๊มแป๊บ
เรียบร้อยน็อก
เถื่อนสุดๆปลาเถื่อนที่สุด
เจ็ดฮาวอกเจ็ด
damage เก้าล้านแล้ว
ยังมี มีอาร์เก้าแล้วผมอะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้น
ไปดิไปดิ
โอ้สแกนไม่ถึงว่ะ นี่นี่บ้านเนี้ย
นี่นี่ข้ามไปแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ตัวจริงเข้ามาในตัวจริงเข้ามาใน เรียบร้อยเรียบร้อยไปดิ
มามามาก็สแกนได้ปะ ข้างล่างข้างล่าง
เรื่องชาร์จแบ็คไปหนึ่ง
เดี๋ยววะ
ปาดับไว้กัน ซ้ำเลยซ้ำเลย
อุ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วก็นั่นแหละเรียบร้อย
น็อกน็อก
เออ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย เฮ้ยเพื่อนไปดาวกระจายมาเพื่อนไปดาวกระจายมา
เฮ้ย เสริมเสริมเสริม
โอ้ย
มากำลังขึ้นมากำลังขึ้นมาผม
ตรงไหนไหนไหน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หน้า
ล้ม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 แล้วไปนี่ไปนี่ มีขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้ว
อีกนัดเดียวนัดเดียว
โอเคโดนไฟตาย
โดนโดนไฟโดนไฟตาย
กระสุนไหลหมดแล้ว
เอาผมไปทางนอกอย่าขังผมไปข้างนอกเฮ้ยข้างหน้า
เชี่ยวเสือ น็อกหนึ่ง
ระเบิดตายหมด
หมด
ตายตายตัว
หมดหมดหมด
นี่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 อันติอันติอันติไอ้นี่
ปั๊มแป๊บผมปั๊มเลือดอยู่ปั๊มเลือดอยู่
โดนไฟมีคนโดนไฟฝั่งนู้นมีคนโดนไฟ คนเจ็บมีคนเจ็บ
โอ้โห นี่มันอะไรวะเนี่ย แจม
ซ้ายก็มีนะ
ซ้ายมีขวาก็มี จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกนิดนึง เอ้า
ระเบิดอยู่บ้านเลย
ลงหนึ่ง
โดนชุบน็อก
ตายหมด
อยู่นอกอยู่นอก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 แตกก่อแตกสองตัวแล้วก่อแตกสองตัวแล้ว
ข้างนอกน็อกหนึ่งข้างนอกน็อกหนึ่ง
ข้างนอกก่อแตกสองตัวยัดเลยยัดเลยยัดเลยเลย
หาระเบิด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  เฉยระเบิดอยู่ไหม
เอาหมดหมดหมดข้างนอกหมด
สวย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 
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
โอ้ตอนนั้น รีบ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 เอาของแล้วเข้าไป
โอ้ย
ว่าแล้ว
มันแม่นจังวะ
เข้ามาเข้ามาพี่ก๊อตปล่อยมันพี่ก๊อตปล่อยมันให้มันเข้ามา
ลองโบดีกว่า ไป
ไหลเข้ามาสิ
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
ไหลเข้ามาสิไหลเข้ามา มึงเดินติดอะไรอ่ะ
ติดอะไรวะ
เดี๋ยวผม cover ให้
เอ้ยอย่าไปรูทของ
หิวเหรอ
เอากระสุนด้วยดิ
เราหิวของเหรอ
ข้างในก็มีกล่องกี่อัน
เออ
ดูด้วย
มันปาระเบิดมาปะ เอ็นวิวใครปะ
ข้างในกล่องเยอะแยะอยากย้ายข้างนอก
มันลั่นน่ะเพื่อน
ขอโทษ
มีคนมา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 
เรียบไปแล้ว มีระเบิดไว้พวกเคียนี่ไม่มีระเบิดเลย มาแล้ว
มาแล้วปะ
โอ้ติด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 
สองตัวเอง เฮ้ยก่อแตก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 
ก็แตกตัวก็แตกตัว
ไอ้ยัดเลย
น็อกหนึ่งอยู่ซ้าย
ซ้าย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 ตัวท้ายตัวท้าย
ซ้ายไม่มีว่ะ ซ้ายหายซ้ายหาย
เช็คอาจจะอาจจะเป็นโล่โล่นี่เปล่า
ไม่ไม่ไม่ตัวก่อแตกแล้วตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เกาะแดงเทเกาะ
นี่นี่ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว มันจะซ้ำกูให้ตาย
เจอเจอเฮ้ยโหมาแล้วทำไมยิงมึงแรงจัง
โอ้โหเหี้ย
มีนี่ด้วย ใครเล่นสไนเมาไปเลย
กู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 
เดี๋ยวนะ
ว่าถ้ามันเป็นยิงมึงแม่นจัง
ไอชิบหาย
เป๊กเป๊กเกาะม่วงจะม่วงอีกนานไหม อีกเยอะไหม แอบเอาหามุมแอบไว้
ขึ้นไปอะไรโดนทุกทีอ่ะไอ้แถวๆเนี้ย
โดนทุกที
มีซ้ายได้ยินเสียงยิงทางซ้ายลั่นมันนัดหนึ่ง น่าจะแถวๆหลังไอ้นี่ไปอ่ะ
เนี่ยมีรอยเท้ามีรอยเท้าอยู่
มุดเข้าไปข้างล่างซ้ายปะไปซ้ายปะ
เท้าไปไหนวะ เออไปอย่างงี้ใช่เลยใช่เลย
เราจะไปข้างล่างหรือไปข้างบนพี่
สามสิบวิเอง
เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นั่นไงอยู่ข้างหน้าไง ยิงอยู่เลยนะยิงอยู่เลยนะ
ไม่พิษ
อื้อหือชิบหาย
โอ้ยโอ้ยใกล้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 
ข้างบนน่ะ
ตอบเล่นนอกนะตอบเล่นนอกนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ข้างนอกก็มี
เอาข้างนอกให้ตาย
ใกล้
น็อก
สวยเหลือข้างหลังข้างหลัง ร่วง
ไหว
ยัดละยัดละหมดละ
โล่ทองไว้เนี่ย
เฮ้ย
โลทองโลทองงานนะ
ใช่ใช่ ใครโดนใครโดน
ตรงนี้ตรงนี้
ไหนวะ
อยู่ตรงนั้นอ่ะเห็นปะ
เล็งอยู่เล็งอยู่
รีพิเตอร์
เข้าไปเจ็ดสิบเออ
ก็ใช้ปะ
เอ๊ะ repeater เอา
ส่วนผมมีเพียบอะโยนให้
ไอ้กระสุนลูกซองมีปะตอนเนี้ย
กระสุนที่มีอยู่กระสุน
ระเบิดอะ
repeater
ขอส่องหน่อยสิ
อยู่นั่นอ่ะ
เกิดไร
เฮ้ยไม้ใกล้แล้วไม้ใกล้แล้ว
เขาว่าจะล่วง
ระเบิด
ปะเท้าล่วง โรบ้าอยู่นี่
ล่วง หมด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 
มีตัวไกลๆตัวไกลๆมีตัวยิงไกลมา
มันเป็นโล่ทองมันเป็นโล่ทองไอ้บัตรเทาอ่ะ
นู่นนู่นนู่นไกลๆเลยไกลเลย
เออไป
กี่เมตรวะ
เก็บแล้วเก็บโล่ทองมาแล้ว
สี่ร้อยเลยเหรอ
เหลือสามตี้สุดท้ายเหลือสามตี้
อืมเอาไปแดก นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
อยู่กี่ตี้อ่ะ
ไกลๆเลยเหรอ
ไกลมาก
ไปป่ะพี่ก๊อตต้องเข้าวงอยู่ดีอ่ะ
นี่ผม mark เลย
ยังไงเราก็ต้องเข้าวง
นี่เลย
Okay, ten seconds till ring close.
เก็บเบอร์วะมันก็ยิงขนาดนั้น
อุ้ยบักบักบักตัวคอนบัก อุ้ย ผมไม่มีตัวตนครับ พุทธทำบังตาทำบังบังตาจากปาเก็ต
เลยครับ ไม่มีกูไม่อยู่กูไม่อยู่ตรงนี้ ทักไม่เจอหรอก ขอส่องหน่อยสิ มีบาเรียอยู่
ไม่ไกลไม่ไกลนิดนึง
ใช่นิดเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยววาง jump pad ให้ตรงนี้
ไม่เอาพี่เดี๋ยวพี่เจ็บไม่อยากให้พี่เจ็บ
กูมีแล้วเอาวางครับวางไว้นี่อืม
เดี๋ยวพี่เจ็บ
พีคีเปอร์ก็เอาพีคีเปอร์
ได้อะไรพี่ พี่กิปเปอร์กูลุยเลย
เอาเอาเหมือนกัน
ไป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 
ไปเร็ว ประเด็นคืออีกตี้หนึ่งอยู่ไหนเนี่ยวะเอ้ยนี่มีมี airdrop อย่างนึงพี่ก๊อต
อันเนี้ยเคเบิล
เคเบิลเดี๋ย
เคเบอร์มา เคเบอร์มา
นี่อ่ะ
เคปีกิปเปอร์
พีคี พีคีเปอร์
มีกระบอกเลยพี่เอาไป ไม่เชื่อระวงตรงนี้ที่อยู่ไหนวะ
ไม่เราเราเข้าอ้อมอ้อมนี่ดีกว่าวะ ให้ให้ตัวนั้นมันมาไปทางเปียกกันถูกแล้ว
มาทางผมเนี่ยขึ้นนี่ได้นะ
Shall we head this way, darlings?
เล่นบนกำแพงเนี่ย
มีแค่ยี่สิบนัดเองนะ
เราไม่ไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นหรอก
พี่พี่สแกนหน่อยพี่สแกนหน่อยโอเค ไปขึ้น
Dinna fash yourself.
ระวังโดน snipe สอยเด้อขึ้นมา
อืม
นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โล่งเลยนะ
ก่อฟ้าเอง
โอ้ยสามตัวครบ สามตัวครบ ลงมาลงมาลงมาลง
เอาแตกหนึ่ง
จะแตกหมดแล้วจะแตกหมดแล้วจะแตกคอแตกหมดแล้วคอจะแตกแล้ว
ดูที่อื่นด้วยนะดูที่อื่นด้วยนะ
ก่อนต้องปั๊มก่อนพี่ก๊อต ผมมีสไนวัดกันมันอยู่
คอแตกคอแตกคอแตก
จะล่วงจะล่วง
อีกตี้หนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ปาไปไปแล้ว
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มีพิษอะเด็
ใช่ผ่านไปได้ล่วงมาแล้วหนึ่ง
เพื่อน ชูเพื่อนน็อก
หมดหมดหมดตีนี้หมด
สวยตายหมด ตีท้ายแล้ว เฮ้ยขอได้ไปสามพันหน่อยเถอะวะ
นี่เจอแล้ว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 มาแล้ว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 
ไอ้มีขอได้ไปสามพันหน่อยเถอะวะ
มาแล้วมาแล้ว
ยังตีปะ
ทั้งตี้สามตัวอยู่ตรงเนี้ย
พี่สแกนหน่อย
เดี๋ยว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 
อยู่เนี้ยอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่ถึง
นี่นี่จะแล้วจะหลังกำแพง
ชาร์จเลย
รอมันขึ้นมารอมันขึ้นมาอย่าเพิ่งชาร์จพี่รอมันขึ้นมา มันอยู่หลังนี้มันอยู่หลังตรงนี้
ผมคิดไม่ถึงว่ะ
ขึ้นมาแล้ว
ขอล้างผีใช้ล้างผี ยิงผีก่อน อย่าให้มันเอาผีขึ้นมาได้
น้องหนึ่ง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  อ๋อ เหลือตัวเดียว
สองตัวเออมีตัวเดียวเหรอ
เอ๊ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
โหดจัดตอนนี้โหดจัด
ไม่ถึงสองพันห้าป่ะ
ไม่ถึงพี่ได้แค่สองพัน
มันได้สองพันสี่มั้งสองพันสี่สองพันสามนี่แหละ
Looky here.
กี่สองพันแปดแล้วอะ
Apex Champions. Good on you.
บัตรฮาวได้เคาะ
สามพันสามพันไป
ถึงอยู่ว่ะสามพัน
บัตรฮาวได้ค้อนว่ะ
สามพันว่ะ
แอซิดอย่างเดียวดูดิ
เดี๋ยวขาดอีกสองพันเอ้ยขาดอีกสองร้อยเองเนี่ย